ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ ตอนนี้ ผมอยู่ใน GWM Haval Jolion Sport นะครับ บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเราเคยนำเสนอนะครับ ทั้งในแง่ของการขับขี่ทั้งในแง่ของภาพรวมตัวรถต่างๆ ไปละ แล้วเราก็เคยรีวิวเจาะลึกไปแล้วในรุ่น Ultra นะครับ แต่วันนี้จู่ๆได้กลับมาขับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถ SUV อีกรุ่นหนึ่งที่ ผมใช้คำว่า Great Wall ก็ถือว่า มียอดขายที่พอได้ ที่พูดแบบนั้นเพราะว่าณวันที่เปิดตัวเนี่ยตัวรถณวันนั้นเนี่ยต้องใช้คำว่าค่อนข้างน่าสนใจ ทั้งในแง่ของตัวมิติตัวรถนะครับ ทั้งในแง่ของฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ให้ นะครับ แต่แน่นอนว่าพอมาดูตัว Ultra เนี่ยออปชันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ในเรื่องของตัว ADAS ในเรื่องของตัวระบบเซ็นเซอร์ ระบบช่วยเหลือการจอดต่างๆ คือมันเยอะมากๆ ซึ่งผมเชื่อว่ามีลูกค้าบางส่วน เขาไม่ได้อยากได้ในเรื่องของตัวระบบพวกนั้น บางคนเขาก็อยากได้รถที่เป็นไฮบริดก็พอแล้ว อุปกรณ์ safety อ่ะ อย่างน้อยๆก็มี traction control ABS airbag อะไรพวกนี้ ขอให้มันมีในรูปแบบของพื้นฐานนะครับ ซึ่ง ตรงเนี้ยก็มีกลุ่มลูกค้าที่เขาอยากได้ แต่แน่นอนครับว่าใน Jolion ที่เปิดตัวในยุคแรกๆเนี่ย การเกลี่ยออปชันอาจจะใช้คำว่าลูกค้าบางส่วนพอเปิดสเปคตารางดูแล้วก็ส่ายหัวกันเยอะนะครับ เลยทำให้ GWM หรือ Great Wall Motors เนี่ยทำการใช้คำว่าเขย่า line up ของ Jolion อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัว Ultra ยังคงขายอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวที่เป็นตัวรองลงมาเนี่ย อย่างเช่นตัว Pro หรือตัว อื่นๆเนี่ย ยกเลิกละ เปลี่ยนมาเป็นตัว Sport แทน ในตัว Sport เนี่ยก็ใช้คำว่ามันเป็นรุ่นเริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะครับ ใช้คำว่ามันค่อนข้างที่จะฉีกแนวไปจากตัว Jolion ที่เป็นตัว Ultra นะครับ แม้ว่า Body Size ต่างๆเนี่ยก็จะใช้คำว่าก็คล้ายๆกันก็ว่าได้นะครับ พูดถึงขุมพลังกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ GWM Haval Jolion Sport นะครับ ก็จะเหมือนกับตัว Ultra เลยนะครับ ก็เป็นขุมพลังไฮบริดนะครับ ซึ่งก็จะมีเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร NA ไม่มีเทอร์โบนะครับ จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังรวมของเขาจะอยู่ที่ 190 แรงม้า แรงบิด 375 นิวตันเมตร แล้วก็ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ DHT นั่นเองนะครับ ในเรื่องของอัตราเร่ง0ถึง 180 120 ผมคงไม่พูดอะไรเยอะแล้ว เพราะจริงๆแล้วเราก็เคยนำเสนอไปแล้ว เราก็จะขึ้นข้อมูลให้ทุกท่านได้เห็นกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อัตราการกินน้ำมันในคันนี้นะครับ ก็เรา test กันในระยะทาง 90 กิโลเมตรนะครับ ความเร็ว 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงเส้นทางที่เป็นไฮเวย์ Jolion Sport นะครับ หรือแม้กระทั่ง Jolion ในตัว Ultra จริงๆ แล้วใช้คำว่าข้อมูลนี้อิงร่วมกันได้เลยนะครับ ตัวเลขออกมาอยู่ที่ 14.81 กิโลเมตรต่อลิตร ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นถ้าเทียบกับขุมพลังไฮบริดในรถหลาย ๆ รุ่นนะครับ แต่ถ้าดูในเรื่องของตัวเลขสมรรถนะก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของความแรงเนี่ยก็ถือว่า พอฟัดพอเหวี่ยงกับ คู่แข่งในตลาดได้อยู่นะ เอาจริง ๆ คือจะบอกว่า Jolion เป็นรถที่ อาจจะไปจับกลุ่มคนที่อยากได้ SUV ไซส์เล็กหน่อยนะครับ แต่แน่นอนว่าหลายคนก็คงจะมองในเรื่องของ budget ก็ส่วนหนึ่ง ซึ่งณตอนนี้ตัว Jolion Sport ที่ผมขับอยู่เนี่ยราคาเขาเป็นราคาพิเศษนะครับ 79,000 บาทนะครับ จากราคาปกติเนี่ย 799,000 บาทก็ ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วบวกกับว่ารถรุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองในเรื่องของ sizing ต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาด นะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ได้เปรียบนะครับ ในด้านของขุมพลังเนี่ยสำหรับ Jolion Sport เนี่ยอาจจะเน้นในแง่ของการใช้งานทั่วไปซะมากกว่านะครับ คือถ้าเกิดเนี่ยผมวิ่งกันอยู่ 60 หรือแม้กระทั่ง 30 40 อันนี้ผมว่ามันก็พอได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีกดกดเร่งๆเร็วๆ ถามว่ามันให้ได้ไหมจริงๆ มันก็ให้ได้ แต่อาจจะไม่ได้ดุดันขนาดนั้นนะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่า ขุมพลังไฮบริดของ GWM เนี่ย น่าจะเรียกได้ว่ามี character ที่ อาจจะยังต้อง develop เพิ่มเติมอยู่นะครับ แต่โอเค สิ่งที่เขาบอกอยู่เสมอก็คือเรื่องของกำลัง ดูเหมือนว่าจะเน้นในเรื่องของ พละกำลังซะเยอะนะครับ เพื่อที่จะทำให้การขับขี่ของรถคันนี้ เร็วขึ้นชัดเจน ถ้าอย่าง0ถึง100เนี่ย ถ้าโหมด normal เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก 10 วิได้ แต่ถ้าเกิดใส่โหมดสปอร์ตเมื่อไหร่เนี่ยเครื่องยนต์จะทำงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยก็เร็วขึ้นชัดเจน ลักษณะของไฮบริด ของ GWM เนี่ย เหมือนกับว่ามันจะเน้นในเรื่องของตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็เครื่อง ซึ่งเอาจริงๆ ในจังหวะของการที่จะวิ่งไฟฟ้าเนี่ยมันมีไหมมันมีนะครับ แต่ก็จะเป็นจังหวะที่ไม่ได้ ยาวมากนะครับ ก็จะมีสลับสลับให้เครื่องทำงานผสมกัน คือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะทำให้ในแง่ของการใช้งานนะครับ หรือแม้กระทั่งการขับขี่โดยเฉพาะทางไกลเนี่ย อย่างน้อยๆก็สามารถสกิดคันเร่งปุ๊บแล้วก็มาได้ทันที แต่จังหวะที่เรากดคันเร่งเต็มเนี่ย จะรู้สึกอยู่อย่างก็คือมอเตอร์จะทำงานทันที อันนี้เป็น นิสัยปกติของไฮบริดอยู่แล้วแหละ มอเตอร์มันต้องติดก่อนอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วเครื่องยนต์จะตามมา 1,500 ซีซีคันนี้มันอาจจะน้อยไปไหมผมว่ามันก็ใช้คำว่าอาจจะสมตัวสำหรับ body รถ นะครับ แล้วก็ในแง่ของการใช้งานนั่นเอง แต่ถ้ามองในเรื่องของความประหยัดล่ะ เอาจริง ๆ แล้วอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ผมว่า หลายๆคนก็กางขากันอยู่นะครับซึ่งถ้าไม่ได้ซัดมากเอาจริงๆผมว่าตัวเลขที่ดีกว่า 14 กิโลเมตรต่อลิตรที่ผมทำได้เนี่ย ถามว่ามีให้เห็นไหมผมว่ามีให้เห็นแน่นอนนะครับตัวเลขก็อาจจะอยู่สักประมาณ 16-17 อะไรอย่างนี้ถ้าเกิดคุณสามารถเกลี่ยๆเนียนๆได้นะครับในแง่ของการใช้งานทั่วไปเป็นอย่างไรเท่าที่ผมลองใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็ไม่ได้แย่นะเอาจริงๆแล้วก็เป็นรถไซส์ที่ ค่อนข้างที่จะโตคือใช้คำว่าไงนี้มันไม่ได้ใหญ่ครับถนนแต่ว่าถ้าในแง่ของการใช้งานโดยทั่วๆไปก็ถือว่าใช้ได้นะครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งของ Jolion เนี่ยที่ผมได้มีโอกาสขับมา2ครั้ง3ครั้งเนี่ย คงจะหนีไม่พ้นเลยช่วงล่างนะครับ ในเรื่องของการเข้าโค้งเนี่ยผมรู้สึกว่า ก็ถือว่าเอาอยู่นะครับในเรื่องของการเข้าโค้งในแง่ของ การเจอพวกรอยต่ออะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าก็ค่อนข้างเนียนนะครับในเรื่องของการเจอรอยต่อเนี่ยผมว่าก็ทำได้โอเคนะอาจจะไม่ได้เนียนนุ่มขนาดนั้นถ้าใช้งานทั่วไปเอาจริงๆแล้วคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสด้วยซ้ำเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะช่วงล่างก็เป็นจุดเด่นของรถคันนี้เลยก็ว่าได้นับตั้งแต่วันแรกที่ผมได้มีโอกาสขับ จากเส้นทางกรุงเทพไปเขาใหญ่แล้วก็มีมาอีกรอบนึงนะครับก็คือขับในกรุงเทพเนี่ยแหละ ขับดูว่าในลักษณะของ character ตัวรถนั้นเป็นอย่างไรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตัวรถ คือทำมาค่อนข้างโอเคเลยนะแต่รู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่า Jolion Sport เวลาขับรู้สึกได้ว่ามันจะมีความคล่องตัวกว่า ตัว Ultra เล็กน้อย อาจจะด้วยในแง่ของตัวรถนะครับอาจจะด้วยของ น้ำหนักตัวรถที่อาจจะแตกต่างกันเพราะว่ามันต้องมีการติดอุปกรณ์ต่างๆรวมไปถึงซันรูฟด้วยซึ่งในตัวสปอร์ตเนี่ยเขาไม่มีซันรูฟให้นะอุปกรณ์อะไรต่างๆอาจจะไม่ได้เยอะมากซึ่งค่อนข้างที่จะแตกต่างจากรถในแบรนด์ GWM หลายๆรุ่นที่ออกมาซึ่งถ้าเกิดพูด GWM โอเคทุกคนก็คงจะนึกภาพเลยว่ามันต้องมีระบบช่วยถอยจอด ระบบช่วยถอยหลังนะครับ กล้องรอบคันเซ็นเซอร์ADAS ต่างๆซึ่งเอาง่ายๆเยอะมากๆพอมาทำรถในลักษณะที่เป็น Standard อันนี้ก็คือทำออกมาถามว่าดีไหมในมุมผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็น choice อย่างหนึ่งในแง่ของลูกค้าโอเคใน หลายๆรุ่นในท้องตลาดเขาก็จะทำในลักษณะที่เขาก็จะยัดของแบบพวก ADAS บ้างพวก ลูกเล่นอะไรต่างๆว้าวๆใส่มาในตัวรถ ในราคาไม่ว่าจะตัวท็อปสุดหรือแม้กระทั่งรุ่นเริ่มต้นก็ให้มาด้วยซึ่งระยะหลังมาเนี่ย ก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับแต่โอเคหลายคนก็คงจะมองว่าไอ้ option พวกนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นนะครับหรือบางคนมองถึงว่าการใช้งานซะมากกว่าซึ่งทาง GWM เองเขาก็มองว่าโอเคก็ยังมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ที่สนใจ อยากจะได้รถแนวนี้แต่ว่าในเรื่องของ option อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ด้วยซ้ำซึ่งก็เป็นที่มาว่า Jolion Sport เขาก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองคือในแง่ของการขับขี่เนี่ยผมรู้สึกว่ารถมันก็โอเคนะถ้าคุณใช้งานในเมืองถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของ handling คมๆดีๆอะไรอย่างนั้นเน้นใช้งานทั่วไปก็โอเค นะครับมาในวันนี้รถมันก็เปิดตัวมาก็ใช้คำว่าก็ 4 ปีได้แล้วมั้ง 4 ปีเกือบ 5 ปีได้แล้วแหละสำหรับ Jolion นะครับแล้วก็ Jolion Sport ซึ่งจริงๆแล้วผมเรียกว่ามัน Jolion นั่นแหละ คือมันก็อยู่มานานเหมือนกัน แล้วก็ตลาด SUV ตอนนี้ก็ค่อนข้างนิ่งขึ้น เพราะว่าการมาของรถยนต์ไฟฟ้าในราคาที่ต่ำกว่าล้านเนี่ยมีตัวเลือกหลากหลายมากขึ้น ซึ่งมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ ลูกค้าก็เกิดความลังเลใจนะครับว่าเอ๊ะจะไป BEV ดีหรือจะไป HEV หรือ Hybrid ดีนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคน ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของ การใช้งานนะครับ และคุณสามารถจัดแจงในเรื่องของเวลาได้ อันนี้ผมว่า BEV ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณ และถ้าคุณใช้ในเส้นทางประจำ BEV จะตอบโจทย์มาก ๆ แต่ถ้าเกิดคุณยังมีวิ่งออกนอกเส้นทางบ้างนะครับ หรือคุณมีวิ่งทางไกล แล้วมีเรื่องเวลาเป็นข้อจำกัด แน่นอนว่ากลุ่มขุมพลัง HEV หรือ Hybrid เนี่ย ตอบโจทย์อยู่นะครับ ซึ่งโอเคไปต่างจังหวัดเนี่ยผมก็พอเห็นอยู่นะ คนที่ซื้อ Jolion ใช้งานกันนะครับ แต่แน่นอนครับว่า Hybrid เนี่ยณปัจจุบันนี้ตัวเลือกค่อนข้างเยอะขึ้น แล้วก็ในปีนี้เนี่ยกลุ่มขุมพลัง Hybrid เนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับ ตัวเลือกจะมากขึ้น และที่สำคัญรูปแบบขุมพลัง Hybrid ก็จะมี อีกรูปแบบหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ REEV นั่นเอง ซึ่งก็ใช้คำว่าน่าจะเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าชาวไทยละนะครับ แต่ทั้งนี้ก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนจริงๆ อาจจะมีจุดขัดใจที่โอเค ผมก็เคยพูดไปในรีวิวแล้ว ก็อาจจะ พูดสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะทำให้คุณเห็นภาพว่า ถ้าคุณจะครอบครองคันนี้คุณต้องรับอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยคือความประหยัดที่อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะ ถ้าเทียบกับไฮบริดในรุ่นอื่นๆนะครับ อย่างต่อมาเลยคือพวงมาลัยที่ผมรู้สึกว่า เขาน่าจะต้องปรับสี่ทิศทางได้แล้วอ่ะไอเนี้ยมันยัง สูงต่ำอยู่นะครับ ปรับได้แค่สูงต่ำอย่างเดียว แต่ยืดเข้ายืดออกเขายังทำไม่ได้ อันนี้น่าเสียดายอยู่นะครับ ออปชันที่ให้ถามว่ามันขี้ริ้วขี้เหร่ไหมจริงๆก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ Apple CarPlay มีมาให้นะครับ กล้องหลังเขามีมาให้ ฝาท้ายไม่ได้เป็นไฟฟ้านะ ฝาท้ายเป็นอัตโนมืออยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมบอกแบบนี้นะครับว่าไปลองขับดูไปสัมผัสคันจริงดู แล้วก็ไปลองตัดสินใจดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งนี้เนี่ยรีวิวของ Haval Jolion ไม่ว่าจะตัว Sport หรือแม้กระทั่ง Ultra เราเคยนำเสนอไปแล้วก็ผมแปะลิงก์ไว้นะครับในแคปชั่นคลิปนี้เพื่อให้ทุกท่านสามารถย้อนไปดูในเรื่องของ ตัว รายละเอียดต่างๆได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้สรุปรวบรัดนะครับ ว่าจุดเด่นของรถรุ่นนี้คือในเรื่องของพละกำลังนะครับ ที่ ใช้คำว่ามีเรี่ยวมีแรงดีนะครับ มอเตอร์ติดเท้ามากๆนะครับ อย่างต่อมาความกว้างนะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างอยู่นะ แล้วก็จุของได้เยอะด้วยนะครับ ในแง่ของความคล่องตัวรถดูโตแต่คล่องตัวกว่าที่คิดนะครับ อยากให้ทุกท่านไปลองขับดูนะครับสำหรับ Haval Jolion ในตัว Sport นะครับ ก็ตัวนี้ราคาพิเศษนะครับ 709,000 บาทนะครับ จากปกติ 799,000 บาท ค่อนข้างเร้าใจอยู่เหมือนกันนะสำหรับราคานี้นะครับ ใกล้มอเตอร์โชว์ละก็ลองไปดูคันจริงก็ได้นะครับ ลองเทียบดูว่าเป็นอย่างไร หรือถ้าเกิดจะขยับไปตัวท็อปสุดอย่างตัว Ultra ก็ได้ Ultra เขาก็จะมีออปชันที่ครบครันนะครับ ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับ haval jolion นั่นเองนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ